ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับพี่เอจาก Acapital อีกแล้ว แล้ววันนี้เราก็มาทำคอนเทนต์ใหม่ที่แปลกแหวกไปกว่าเดิม อาจจะมีลักษณะการทำคอนเทนต์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วในช่องของพี่เอนะครับ อาจจะไม่ได้รับความสนใจหรือไม่ได้ความนิยมเลยก็เป็นได้นะครับนะ แต่พี่เอก็จะมาพูดถึงเรื่องของแพลตฟอร์ม หรือคอนเทนต์ใหม่ที่พี่เอคิดว่าอยากจะลงมือทำเพิ่มเติมนอกเหนือจากการ์ดเกมของเรานะครับนะเรียกได้ว่าถ้าเราย้อนคิดกลับไปเนี่ยเราก็จะมองว่าการทำ YouTube หรือการที่เราทำอะไรสักอย่างด้วยความที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขความรักใช่ไหมเราก็จะทำให้สิ่งนั้นเนี่ยมันดีได้ เช่นเดียวกับการ์ดเกมที่เราทุกคนเนี่ยเล่นกันมาถูกไหมล่ะแต่เมื่อถึงวันวันหนึ่งเราเองก็ต้องยอมรับ เพราะว่าสิ่งบางสิ่งนั้นไม่ได้จีรังยั่งยืนกับเราตลอดไปนะครับรวมถึงการ์ดเกมด้วยพี่เอเองก็ไม่ได้อยากจะตัดพ้อหรือเป็นการเชิญชวนให้เราเนี่ย ออกห่างจากมัน เพราะมันคือสิ่งที่เรารักเช่นเดียวกันกับพี่เอครับแต่วันหนึ่งแล้วพี่เอเองอาจจะมีเวลาไม่เพียงพอนะอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆที่จะสามารถทำหลายๆอย่างได้เหมือนเมื่อก่อนเห็นไหมพี่เอคิดว่าพี่เอเองก็คงเป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์ด้านการ์ดเกมที่ลงคลิปได้บ่อยมากๆ โดยเฉพาะคลิป Buddyfight อาจจะมีผิดพลาดบ้าง อาจจะมีถูกใจบ้างหรือไม่ถูกใจใครบ้าง ยังไงตรงนี้ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ที่จะออกมาพูดเนี่ยก็จะออกมาคุยเรื่องสาระกันสักนิดนึง เรียกได้ว่าพี่เอเนี่ยก็ต้องเท้าความก่อนที่พี่เออยากจะขออนุญาตเรียกได้ว่าขออนุญาตคนดูนะครับ เพราะว่าคนดูทุกคนเนี่ยเปรียบเสมือนครอบครัวของพี่เอพี่เอรู้สึกว่าอยากจะถ่ายทอดบางสิ่งที่พี่เอรู้สึกให้กับคนดู ทุกๆคนน้องๆทุกคนได้ฟังนะครับ ก็สำหรับพี่เอนะครับสำหรับการ์ดเกม พี่เออาจจะมีเวลาเล่นมันน้อยลงนะด้วยความที่พี่เอเองก็ อายุเยอะแล้วนะเรียกได้ว่าอายุเยอะแล้ว แล้วก็มีภาระหน้าที่ที่อาจจะต้องทำเพิ่มมากขึ้น มันอาจจะไม่ได้มีเวลาไปนั่งตามร้าน หรืออาจจะไม่ได้มีเวลาคุมพี่เอก็ยังพอที่จะมีเหล่าทีมงานคุณภาพที่คอยดูแลหลังบ้านเสมอ นะครับใครที่อยากจะเล่นกับพี่เอหรืออยากจะเล่นกับพวกเราชาว Acapital เนี่ยก็สามารถเข้ามาใน Discord ของเราได้เสมอนะครับแล้วก็ใครที่ผ่านแวะเวียนเข้ามาฟังคลิปนี้ก็อย่างน้อยก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับนะเพราะตอนนี้ก็ยังมีผู้ใช้งานกว่า 70% ที่ยังไม่ได้กดให้เราเลยนะครับนะเราเดินทางมาด้วยความยากลำบากเพราะงั้นอยากให้ช่วยสนับสนุนกันสักเล็กน้อยก็ยังดีนะครับนะ ก็พี่เอก็จะมาพูดถึง คอนเทนต์เพิ่มเติมที่พี่เอคิดจะทำนะครับนะในจุดตรงนี้นะพี่เอก็ต้องพูดกันตรงๆว่าเราเล่นการ์ดเมื่อก่อนเราเล่นการ์ดหลักเลยแบบ ถ้า พูดถึงงานอดิเรกใช่ไหมทุกคนเราก็จะพูดถึงเราเล่นการ์ดนะครับการ์ดเกมนะนู่นนี่นั่นครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยพี่เอเองเนี่ยไม่ได้มีเวลามากมายขนาดนั้นที่จะออกไปร้านการ์ดนะหรือแม้แต่จะมี Discord แล้วพี่เอเองก็ยังไม่ได้มีเขาเรียกว่าไงนะ ความสะดวกขนาดนั้นนะยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนสมมติว่าเราเลี้ยงหมาหรือว่าเรากำลังทำธุรกิจส่วนตัวหรือที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะโผล่มาเล่นหรือว่าบางทีเล่นไปก็ต้องอาจจะหลุดใช่ไหมใช่ครับทุกคนพี่เอเองก็ต้องอาจจะหางานอดิเรกอื่นเพิ่มเติมจากการ์ดเกมนะครับนะพี่เอก็ยังคงทำคอนเทนต์การ์ดเกมให้น้องดูเสมอยังทำต่อไปนะครับไม่ว่าจะ Buddyfight Vanguard นะก็จะพยายามทำใครอยากเห็นอะไร request มาได้ใต้คลิปนี้นะครับนะวันนี้พี่เอก็จะมาพูดถึงคอนเทนต์ใหม่รอบที่3ที่พี่เอคิดจะทำเพิ่มเติมหวังว่าน้องๆจะช่วยกันสนับสนุนหรือเข้าใจตรงนี้นั่นก็คือคอนเทนต์รีวิวหรือเล่นเกมนั่นเองนะ ก็เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของเกมนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มใดก็จะพยายามนำเสนอในรูปแบบของการเล่น ลักษณะว่า skip map ไปเรื่อยๆเพื่ออยากให้คนดูได้เห็นอะไรที่มันแตกต่างมากขึ้นนะครับเรียกว่าเพิ่มเติมนะ เราอาจจะดูจับฉ่ายสักนิดนึงแต่ว่าคิดว่ามันก็คงเขาเรียกว่าไงเข้าใจได้สำหรับ ใครสักคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เดินมาทางนี้แล้วแล้วรู้สึกว่ามัน ผิดทิศผิดทางเราก็ต้องเดินไปอีกทางหนึ่งสักนิดหนึ่งนะพี่อาจจะทำคอนเทนต์เกมเพิ่มขึ้นมาให้เราได้ชมกันนะครับนะก็คิดว่าน้องๆหลายๆคนนะครับที่ Subscribe พี่เอเนี่ยเล่นเกมใช่ไหมทุกคนก็คงจะเล่นเกมกันมาไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือนะครับเกมคอมพิวเตอร์ผ่าน Steam Epic Store นะครับ Epic Game พวก Garena หรือแม้แต่ Roblox นั่นเองนะครับวันนี้พี่เอก็จะมาพูดถึง Roblox กันสักนิดนึงนะทำไมครับทำไมพี่ถึงต้องพูดถึง Roblox เพราะว่าจริงๆแล้วพี่เอนะครับ จบอันนี้ไม่ได้โม้นะอันนี้ก็คือเหมือนเล่าประวัติของตัวเองด้วยพี่เอจบปริญญาตรีเทคโนโลยีนะครับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์พี่เอก็จะมีความรู้ด้านการเล่นหรือการ เขาเรียกเขียนโปรแกรมนะครับซึ่ง Roblox เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง เขาเรียกว่าแพลตฟอร์มที่พี่เอเนี่ยเคยเรียนในการออกแบบเขียนแบบขึ้นมาเป็นโมเดลต่างๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ดูเหมือนว่าเรียกได้ว่าไงอ่ะมันจะดูกากๆแต่จริงๆแล้วมันใช้หลักทางคณิตศาสตร์ logic เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ วันนี้นะครับพี่เอก็จะพาทุกคนมารู้จัก Roblox กันสักนิดนึงใครที่รู้แล้วนะครับก็คอมเมนต์มาบอกว่าว้าวผมเล่นอยู่อะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะได้มีคอนเทนต์เพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับพี่เอเน้นเล่นกับน้องๆนะครับนะใครที่อยากเล่นก็เข้ามาด้วยกันได้เลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเท้าความสักนิดหนึ่งนะโดยปกติแล้วนะครับเกมหนึ่งเกมที่เราเล่นเนี่ยมักจะถูกแบ่งแนวเกมนะครับเป็นเขาเรียกว่าไงนะหลายๆแบบใช่ไหมออกมาเป็นแนว พวก Shooting First Person นะครับหรือเป็น Strategy หรือเป็น RPG อาจจะมีที่บางเกมมีระบบของเกมแนวอื่นๆมาผสมผสานเข้าด้วยกันนะครับตรงนี้นะแต่ก็มีเกมหนึ่งเกมเนี่ยบนโลกที่ได้รับความนิยมไม่เสื่อมคลาย หรืออาจจะเรียกได้ว่าเกมเนี่ยเขาเรียกว่า มันเป็นเหมือน เสมือนแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาสให้ทุกคนสร้างสรรค์สิ่งที่ต้องการได้อย่างใจนั่นก็คือ Roblox นั่นเองครับผม นะ ต้นกำเนิดของมันนะครับ เราจะมาสาระสักนิดนึงนะครับ มันเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม 2004 นะครับใครเกิดทันหรือเปล่า ไม่รู้พี่เอเกิด 1995 ก็ทันนะครับ Roblox Competition นะครับ ก็ได้ถูกก่อตั้งขึ้นครับ พร้อมกับจดทะเบียนชื่อ Roblox เป็นเครื่องหมายทางการค้าของพวกเขานะ มีการทดสอบและลองผิดลองถูกมากมายในเกมเวอร์ชันอัลฟานะครับ ซึ่งก็มีชื่อเรียกก่อนหน้านี้นะ ก็เรียกว่า Dynablox นะครับ หรือแม้กระทั่งเป็น Roblox ในปัจจุบันนั่นเองนะ ก็เป็นเวอร์ชันเบต้าในปี 2006 และเปิดให้ทุกคนได้เริ่มเข้ามาเล่นนะ ตั้งแต่นั้นมานะครับ Roblox มีการพัฒนาและปรับปรุงออกมาหลายเวอร์ชันมากๆนะครับ จากโปรแกรมการสร้างเกมแบบ Sandbox นะครับ ที่จำกัดจำนวนผู้เล่นแค่หลักสิบ มาจนถึงเป็นแพลตฟอร์มที่รองรับผู้เล่น โดยผู้เล่นใช้งานพร้อมกันเนี่ยหลักล้านคนในเวลาต่อมานะ ซึ่งโมเดลทางธุรกิจของ Roblox เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนมาหลายแบบนะครับ จากตอนแรกที่รายได้หลักนั้นมาจากการโฆษณา ปัจจุบันก็กลายมาเป็นการขายเหรียญ Robux นะเป็นสกุลเงินของเขานะที่เปรียบเสมือนเงินในเกมที่เอาไว้ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับในโลกของเกมได้ โดย Robux เนี่ยก็เรียกได้ว่า กลับมาใช้เป็นเงินจริงได้ด้วยนะดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจนะครับที่จะมีผลงานของเหล่าเยาวชนที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์แบบไม่เคยมีมาก่อนนะครับที่ออกมามากมายเลยเนี่ยทั้งเกมที่เข้าถึงได้ง่าย มีจินตนาการที่เหนือล้ำและเป็นความเป็นและเขาเรียกว่าไงเปิดความเป็นไปได้ใหม่ๆให้กับโลก Roblox รวมถึงการที่ตัวเกมเนี่ยสามารถเล่นได้แทบจะทุกที่ทั้งบน PC คอนโซลและมือถือนะครับนะเรียกได้ว่ารองรับกันเยอะมากเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองดูนะครับด้วยความง่ายและเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยเนี่ยทำให้เหล่าเยาวชนที่มีความสนใจอยากพัฒนาเกมด้วยตัวเองเห็นไหมก็พี่เอจะบอกว่าไม่ใช่แค่ว่ามันเล่น แต่มันสามารถสร้างเกมด้วยตัวเองได้ด้วย โดยเขาเรียกว่าไงมีแพลตฟอร์มในการทำของเขานะการกระโดดเข้ามามากมาย ทั้งยอดผู้ใช้งานต่อเนื่องมากกว่า100 ล้านคนต่อเดือนเนี่ยและมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และทำเงินจากการซื้อขายเหรียญ Robux เนี่ยจากไอเทมและของอัปเกรดในเกมเนี่ยเป็นจำนวนมหาศาล โดยมีนักพัฒนาเกมวัยเยาว์หลายคนสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำจากเกมเหล่านี้ได้นะ ถ้าเรามีความสนใจเนี่ยเราเรียนภาษา C เล็กน้อยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษาการสร้าง map ได้แล้วนะ การสร้าง map นี่คือแบบถ้าเราทำได้นะทุกคนเราก็สามารถที่จะสร้างนู่นสร้างนี่แบบสมมติอ่ะง่ายๆ เกมแบบ Tower Defense อ่ะรู้จักใช่ไหม Tower Defense ก็คือวางตัวละครลงไป แล้วก็จะมี monster วิ่งตามด่านนะครับ เราก็จะต้องสกัดไม่ให้มันเข้าบ้านเราประมาณนั้น เราก็อาจจะแบบอ่ะเปิดโอกาสว่าเอ้ยเพิ่มพลังโจมตีโดยการเติมตังอะไรประมาณนี้ หรือสายฟรีก็ยังเล่นได้นะครับ ก็เป็นประมาณนั้นพี่เอสร้างใคร ป้อนความคิดสร้างสรรค์ให้ฟังนะสำหรับเกมที่ได้ความนิยมใน Roblox นั้นก็มีมากมายหลายแนวนะครับ ตั้งแต่เกมเดินหน้ายิงแบบง่ายๆนะครับพวกแบบเหมือนลักษณะเหมือน PB เลยนะเกมแข่งรถเกมจับโกหกสไตล์ Among Us รวมไปถึง RPG ขนาดใหญ่แบบโปเกมอนก็มีทำเลียนแบบมาเยอะแยะมากมาย รวมถึง ROV ยังมีเลยทุกคนนะ เกมที่แบบ ทำออกมาเยอะมากอะ่ะจนแบบ มันดูฮาน่ะเรียกได้ว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่กว้างแล้วกันนะครับนะเรียกได้ว่าเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่พี่เอหามาที่จะเล่าให้น้องๆฟังนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสาระดีๆ อีกหนึ่งสาระที่พี่เอก็ต้องบอกคนดูนะครับ เพราะว่าพี่เอเองเนี่ยก็จะบอกคนดูเลยว่าพี่เออาจจะทำเรื่องเกมนะครับหนึ่งในนั้นก็คือจะเป็น Roblox แน่นอนนะครับและจะเป็น map ไหนก็อยากให้ทุกคนติดตามชมพร้อมกัน พี่เออาจจะพยายามสร้าง map การ์ดเกมอยู่นะ spoil เพราะงั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาติดตามพี่เอหรือดูพี่เอในคลิปเนี่ยก็อยากให้ติดตามกันต่อไป หรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ทุกคนเข้ามาเป็น Family โดยการเข้ามาใน Discord ของพี่เอนะครับก็จะสามารถเล่นเกมด้วยกันได้ พูดคุยด้วยกันได้ และเราก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันชาว Capital นะครับตอนนี้พี่เอก็เรียกได้ว่าจะบอกทุกคนไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับการที่พี่เอเนี่ยจะเริ่มทำคอนเทนต์ใหม่ หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็มาดูพร้อมกันเลยนะครับนะเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ดูแพลตฟอร์มนี่เลยนะ เดี๋ยวรอดู โอเคครับ หลังจากที่เราเรียนรู้ประวัติกันไปสักเล็กน้อยแล้วพี่เอก็จะพยายามเข้ามาให้ดูนะ โดยการที่เราเข้าไปที่ www.roblox/home.com นะ เดี๋ยวพี่เอจะ นี่เราสามารถดูได้จากข้างบนใช่ไหมอ่ะนี่พอเราเข้ามาได้แล้วเนี่ยเราก็สมัคร ID โคตรง่ายเลยทุกคนไม่จำเป็นต้องยืนยันอีเมลก็ได้นะ ก็สามารถที่จะเข้ามาได้แล้วหลังจากนั้นนะ สิ่งที่เราควรทำคือเรา add friend เพื่อนนะ ถ้าใครมีเพื่อนเยอะแยะเนี่ยก็จะขึ้นหมดเลยว่าใครเล่นอะไรอยู่นะโอ้โหแบบมากมายหมดเลยนะนี่นะครับเพื่อนของพี่เอหลายๆคนนะก็กำลังเล่นเกมต่างๆ นานาอยู่นะมันก็จะ map ที่เราเล่นค้างอยู่นะครับนะอะไรประมาณนี้แล้วก็ map ที่เพื่อนกำลังเล่นอยู่เห็นไหม friend active ก็คือเพื่อนเล่นอยู่นะครับนี่ก็จะมีเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น Anime Adventure ก็เป็นอีกหนึ่ง map ที่หลายๆคนชอบสำหรับ Tower Defense นะซึ่งเป็นการเอาตัวละครอนิเมะมาวางนะครับโดยพวกนี้ก็จะมีท่า skill ของมันใช่ไหมยกตัวอย่าง One Piece ทุกคนหวังว่าทุกคนน่าจะรู้จัก One Piece นะก็จะมีพวก อาคาอินุมีเอสมีลูฟี่มีต่างๆ นานานะครับตัวละครแล้วแต่ patch ที่มันจะอัพเข้ามา patch ก็คือเหมือนกับว่ามีการอัปเดตเกมเพื่อไม่ให้มันดูน่าเบื่อตลอดเวลานะอัพขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อให้มันน่าสนใจมากขึ้น ซึ่ง patch ล่าสุดเนี่ยก็เป็น Fairy Tail นั่นเองนี่นะครับ นะ ทีนี้นะเราก็มาดูต่อเลยนะครับ อันนี้เป็น SCP Tower Defense เกมแนว Tower Defense เหมือนกันมาดูตรงนี้อ่ะ Blox Fruits นี่ก็จะเป็นเกมแนว มันอาจจะติดลิขสิทธิ์นะเขาก็เลยไม่ได้ใช้แบบ One Piece นะ แต่เขาใช้ชื่อว่า Blox Fruits นะก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบ One Piece นะ ใครเล่นอยู่ก็คอมเมนต์มา แล้วก็ Phantom Force นะครับผมเกมยิงแนวเรียกได้ว่าดีมากๆเลย ดีกว่า PB อีกพี่พูดเลย ขนาดเป็นเกมแค่แบบเกมกิ๊กก๊อกนะ แต่มันก็มีแบบของแต่งมี scope มีระยะมีอะไรต่างๆคือค่อนข้างดีนะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็น e-sport ระดับแข่ง แต่ว่ามันก็ตอบโจทย์สำหรับคนชอบเกมแนวยิงปืนนะครับนะ ก็จะมีนี่เยอะแยะมากมายนี่เป็นเห็นไหมจะเขาเรียกว่าไงนะ มีหมวดหมู่นะ Fighting and Battle ก็เป็นแนวต่อสู้นะ ใครที่ชอบแนวนี้ก็มาเล่นได้ หรือว่าเป็นแนะนำนะเกิด Noob to Pro หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าไงเนี่ยไอProject Slayer ก็เป็น Demon ไอ้นั่นนะดาบพิฆาตอสูรนะก็มาได้นะครับ หรือจะเป็นเขาเรียกว่าเกมแบบแนวแบบเขาเรียกว่าไง obby เนี่ยเกมสนุกเนี่ยเกมวิ่งหรืออะไรเงี้ยเนี่ยเขาทำมา อันนี้ก็คือยอดที่คนถูกใจนะยอดที่คนถูกใจนะนี่คือ 96%ถูกใจแล้วคุณเล่นอยู่ที่ 32.4K นะก็เยอะอยู่นะย้อนกลับไปดู map ที่เขาแนะนำนะก็ เล่นเยอะพอสมควรนะAll Star นี่คือลงไปแล้วนะก่อนหน้านี้คือคนเล่นเยอะมากเดี๋ยวพี่จะคลิกให้ดูสักหนึ่ง map เป็น Anime Adventure นั่นเองนะครับนะ นี่ผู้พัฒนาก็เป็นคนต่างประเทศนะเขาจะมีอธิบายอัปเดตไหมว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีคน ถูกใจชอบนะ300,000 กว่า user นะเรียกได้ว่าสุดๆเลยนะครับ ใช้งานอยู่พร้อมกันใน39,000ตอนนี้นะ ก็นี่เลยมายอดกดไลค์ก็จะมียอดที่ดีในระดับหนึ่งนะครับ ก็จะมี preview เล็กน้อยนะมี store อะไรต่างๆด้วยสำหรับการที่เราจะเติมตังค์เข้าไป เพื่อซื้อต่างๆ นานานะ มีเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ เราสามารถสร้างเซิร์ฟเวอร์เองเล่นคนเดียวก็ได้ หรือจะเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับ นะครับนะ เกม Roblox มันก็จะประมาณนี้ทุกคนนะครับ ส่วนวิธีการเล่นยังไงอ่ะหวังว่าทุกคนน่าจะเข้าเล่นได้อยู่แล้วนะ ก็แค่กด play ตรงนี้นะครับ ก็เข้าได้เลยนะ เดี๋ยวพี่เอจะมารีวิวเกมอะไรกัน เดี๋ยวเรามารอดูพร้อมกันนะ หวังว่ามันจะได้รับผลตอบรับที่ดีแล้วกันนะ เพราะพี่เอเองก็เอาตรงๆนะคือตอนนี้พี่เอบางทีพี่เอทำงานคอมพิวเตอร์อยู่บ้านเนี่ยมันก็ยังพอมีเวลาที่ได้ทำคลิปแบบนี้ทุกคนนะ ส่วนการเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้นั่งเล่นนะทุกคน เพราะว่าบางทีแบบเล่นเล่นแล้วก็ต้องลุกอะไรเงี้ยแม้แต่อูโน่นี่ก็ยังมีนะอูโน่บิงโกหมากรุกมีspeedrun คือวิ่งอย่างเดียวนะ มี Escape นะครับก็เกมหนีหนีอะไรต่างๆนะมีไคจูนี่มีเยอะแยะไปหมดเลยนะเพียบเรียกได้ว่าเป็นล้านล้าน map อะทุกคนนะแถมเราสามารถแต่งอวตารตัวละครได้อีกนะ เราก็มาที่ตรงนี้เลยนี่มาที่โปรไฟล์นี่เราก็จะดูโปรไฟล์ของเราได้นะ อันนี้ PAK Capital นะ ก็มีแค่นี้ประมาณนี้อ้าวนี่โปรไฟล์ที่ PA แต่งเอาไว้นี่ของเพื่อน น้องก็จะดูได้นะครับอ่ะ พีจะ เปิดไปให้ดูที่ store อวตารสักนิดนึงอวตารอันนี้ก็จะเป็นอวตารของเรานะ ซึ่งมันจะมีทั้งฟรีและไม่ฟรีนะครับนะเราไปดู avatar shop กันสักนิดนึงนะพูดคร่าวๆสำหรับคนที่ยังไม่รู้ใครที่รู้แล้วก็คอมเมนต์อีกแล้วนะนี่ก็มีชุดเยอะแยะมากมายเลยแล้วแต่จะชอบนะครับ อยากจะดูอะไรอ่ะดูสักนิดนึงนะ all feature item นี่มีเยอะแยะเลยนะ มี collaboration นะ มีเยอะมาก นี่มีหมวก มีตัวไดโนเสาร์ มีใส่อะไรอย่างเงี้ยนะ มีราคาของมันอยู่นะ ซึ่งสามารถเติมได้ที่เซเว่นนะครับ หรือจะเติมราคาทั่วไปก็ได้ มีนี่เลือกได้นะครับว่าจะเขาเรียกว่าไงนะ ขอขยับจอนิดนึง มันล้นจอเนาะ โอเค นี่มันจะมีอยู่ T-shirt เชิ้ตสเวตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ T-shirt มีหลายแบบนะมีอันตั้งแต่อันที่ฟรีถึงไม่ฟรีนะ ก็เลือกดูได้นะครับ low price high price พี่เอชอบดูภาษาอังกฤษนะ เพราะว่าพี่ถนัดกว่านะนี่มีฟรีไหมก็สามารถแต่งตัวได้นะครับ เวลาเราใช้เราก็สามารถไปแต่งตัวได้นะ แล้วเราก็จะเข้าไป enjoy กับเพื่อนได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าสนุกสนานกันนะครับสำหรับ ประวัติของ Roblox เพราะว่าเราจะทำนะพี่เอก็เลยต้องพูดกันสักเล็กน้อยนะครับนะ ก็อยากจะให้เราช่วยกันสนับสนุนพี่เอเหมือนเดิมนะ ใครที่รักก็ยังรักอยู่ ใครที่มาใหม่ก็รักเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ละกัน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พี่เอเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ map หน้าจะเป็น map อะไรที่พี่เอมารีวิวนะครับ map เก่า map ใหม่ map ไหน สามารถคอมเมนต์มาได้ และพี่เอจะทำให้นะครับนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย